ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้นำหน่วยสวาทนะคะออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ปลูกจิตสำนึกความเป็นจิตอาสาให้กับเจ้าหน้าที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณถนนสุรนารีใกล้กับตลาดแม่กิมเฮงเขตเทศบาลนครนครราชสีมาพันตำรวจเอกอนิวัฒน์สุรินทร์วงศ์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยสวาทของกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมากว่า สิบห้า นายออกฉีดพ่นสารเบนซาโคเนียมคลอไซด์หรือ บี เค ซี ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้สวมชุดอุปกรณ์ป้องกันตระเวนฉีดพ่นตามจุดที่มีผู้คนพลุกพล่านในเขตเทศบาลนครค่ะ อาทิลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีและตลาดสด ก็เพื่อป้องกันการระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แม้ว่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจะไม่พบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นมาแล้ว สิบ วันค่ะ
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งของพลตำรวจตรีสุจินต์นิพพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและตำรวจภูธรภาคสามเพื่อปลูกฝังให้เจ้าหน้าที่เกิดความเป็นจิตอาสาแม้ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยจากพรกฉุกเฉินทางกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาจึงได้ใช้เวลาบางส่วนจากการปฏิบัติหน้าที่ประจำมาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบ้านเมืองทางนี้ได้ฝากให้ประชาชนทำตามประกาศตามที่สคบกำหนดอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ประเทศไทยฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ